โอ้ยจิ้มเข้าไปพี่น้องพุ่นนะ เจียวคนว่า ได้สาใจขนาดถ้วยเจียวพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้พ่อแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ เอาวันนี้ฮ่องป่งก็ได้หอยนาหอยปังพี่น้องหน่วยบักใหญ่เป่งๆพี่น้องนะ ต้มมาอย่างดีหอมๆเลยใส่บักขามพี่น้องใส่บักขามอ่อนโอ้ยพุ่นนะมาเสียบๆนั่นกันพี่น้องเนาะ กินผู้เดียวมื้อนี้นะครับพอดียายหลอนเพิ่นบ่ได้มากินน้ำนะครับพอดีลูกหอยมันหน่วยใหญ่พี่น้องก็เลย ยายหลอนหย่ำยากว่าซั่นมันเหนียว <laughs> ยำบ่ขาดพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อเขียวเพิ่นบ่ค่อยดีนะครับ <laughs> แจ่วพริก ปลาร้าพี่น้องพุ่นน่ะยายหลอนเป็นคนตำเด้อพี่น้องโอ้ยถ้วยบักใหญ่เองเด้ ลองซิมเบิ่งก่อนอันนี้อู้แซ่บๆเผ็ดๆเลยล่ะ <laughs> แซ่บของแท้เลยพี่น้องมา จวดๆน้ำกันบัดเนี่ย ผักกรอบๆกับแลดีดพี่น้อง ว้าวอุ้ยหน่วยใหญ่ขนาดรวดเนี่ยพุ่นน่ะพี่น้อง หอยนาหอยปังนี่บ่ต้องจิ้มตาพี่น้องถ้าเป็นบ่ต้องเอาอันยังเอาตามันออกนะถ้าเป็นหอยเชอรี่สิเอาตามันออกนะครับเนาะ โอ้กินง่ายเลยรอบนี้ <laughs> แซ่บของแท้อีพี่น้อง <laughs> หวาน พี่น้อง เอามาทั้ง พุ่นเนาะทั้งใส่ทั้งยังมาเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง <laughs> กดมันออกดีกว่า โอ้ยจิ้มเข้าไปพี่น้องพุ่นนะ เจียวคนว่า ได้สาใจขนาดถ้วยเจียวพี่น้อง แซ่บ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง เอาหมดพี่น้อง เอาหนาก่อน หน่วยใหญ่พี่น้อง กิ่วไปเลย แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ถ้าหน่วยหน่วยแค่นี้มันใหญ่ไหม อันนี้หน่วยใหญ่พี่น้องมันบนเดี๋ยวมากินน้ำ <laughs> มันเหนียว เต็มปากเต็มคำดีนะพี่น้อง โอ้ จิ้มมาเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บดีเลย แต่ว่ากดมันแย่พี่น้อง <laughs> กดมันแย่แย่ โอ้เขามานำพี่น้อง ปั่นกินเขาจะคำกัน โอ้ เจียวนี่เผ็ดดีขนาดพี่น้อง ติวติวเลยพี่น้อง หมุนติวติวเลย เดี๋ยวเอากดมันออกก่อน <laughs> แซ่บพี่น้อง ไม่ได้กินโดนหรอก เพิ่นว่า <laughs> หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่บ่ได้กินโดนพี่น้อง แซ่บดีเด้อ บักหอยเนี่ย หอยนาหอยปังหอยโข่งตัวเดียวกันบ่พี่น้อง <laughs> เข้าใจว่าตัวเดียวกัน แม่นอยู่บ่พี่น้อง เหงาเว้ย เหนื่อยไง โอ้ฝกเนาะ อร่อย หน่วยใหญ่ดีนะพี่น้องหน่วยใหญ่แซ่บ ฝนมาพี่น้อง แต่ว่าแขวคนหนุ่มมันหย่ำง่ายพี่น้องแต่ว่าแขวผู้เฒ่ามันสิหย่ำยาก เพิ่นว่าหย่ำไปคือยางลบเพิ่นว่าผู้เฒ่ายายหลัน เนาะ เปลือกมะขามมันติดอยู่พี่น้อง มะขาม ขามอ่อน บดอ่ะ แซ่บดีพี่น้อง แซ่บ ลงเลยพี่น้อง ฝนไหลมาแล้ว พี่น้อง ขอบคุณค่ะ ฝนมาพอดี ฝนอะไรมั้ยน่ะ พี่น้องฝนมาเลยพี่น้อง นี่ว่าบนเหนียวพี่น้องเหนียวอยู่ เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำในก่อนพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณนะเด้อครับเด้อที่เขามารับชมนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้หอยนาหอยปังนะครับ หรือว่าหอยโข่งเลยพี่น้อง ก็จะว่ากันเนาะครับเนาะคือ ผมคิดว่ามันเดียวกันเลยพี่น้องเอาก็ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจของฮ่องป่งนะครับเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ พอดีมื้อนี้กินผู้เดียวมันเหนียวใจเราบ่ได้มากินน้ำนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นำแน่ เอาคลิปนี้เอาซ้ำกันก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ฝนมาเลยพี่น้องไปกันครับ